เหมือนไอเนี่ย พี่ปาไปถ่ายวิดีโอได้ปะ
ได้อยากถ่ายก็ได้
ถ่ายพี่ปาด้วยนะ
เออถ่ายไป
เฮ้ย เบียวเบียวพี่ปาไปลงในไอ้นี่ด้วย
ฮะ
ในคลิปของบี
อ๋อ
ที่บีโทรถามพี่ปาเรื่องไอ้เห็ดอะแกงเห็ดอะ
เออ
<laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวบีจะให้ดูนี่ไงพี่คนนี้แหละ ที่บีถาม <laughs> พี่ปา
ถ่ายมาเหรอ
<laughs> คนนี้แหละใช่คนนี้แหละที่บีบอกว่าทำอาหาร
คน คนสวยๆคนสวย
อร่อยที่สุดเลย คือในในกลุ่มเพื่อน
ๆโอ้ยพูดเบอร์วัง
ทั้งหมดเลยใช่จริง
คนอื่นเขาก็ทำเก่งเหมือนกัน
ๆไม่ไม่คือคือจากที่บีได้ชิมแล้วได้ลองนะพี่ก็จะเออ
ขอบคุณค่ะที่ชม
อืม มากินสุกี้ค่ะคนอื่นยังไม่มาบีกับพี่ปาสองคน ไม่เป็นไรเราก็นะปิส
กินกันสองคนคนละขวดด้วยนะ
อืม
ขวดใครขวดมัน
<laughs> ขวดไก่ขวดมัน
แต่แต่พี่กินเรื่องแบบถ้าบายบายขาวไวน์ไวน์แดงเนี่ยถ้ากินแบบหมดขวดเลยนะเป็น มั่วตัวไปเลยนะแบบวิงเวียนหัวประสาทปวดหัวตุ๊บๆมันมันมันเกินมันเกินไปหรือเปล่ามันหมายถึงว่าเรากินเกินไปหรือเปล่า
ไม่อะ ไม่ได้เหรอ แสดงว่าพี่เป็นเหมือนพี่พาป่ะแต่บีกินได้นะพูดถึงอะ
วายพี่กินไม่ได้
มาฝั่งนี้ดีกว่า
เมื่อคืน เมื่อคืนกะว่าจะกินหมดขวดไงโชว์โชว์เต้อยู่ว่าจะกินหมดขวด
อืม อืม
อุ้ยสวยหรือยัง
ฮ่า นี่แหละปรมาจารย์ในการทำอาหาร
คนละขวดคนละขวด
เฮ้ย คนละขวดนี่นี่นี่เดี๋ยวโชว์ก่อนอันนี้พี่ชอบมากเลยอันนี้มันมาจากซักสันนะเออจากเยอรมัน
นี่มาจากไหนละบี
เฮ้ยวิโร
บีโรใกล้ๆเราเนี่ยเหรอ
ใช่ไม่ไม่แต่พูดถึงอะมันมาจากประเทศเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ
อืมอันนี้ อันนี้ขาวหรือแดงเอ้ยขาว
ขาวเฮ้ยพี่ปาอร่อยมากเลยนะหวานนิดนึงอะอันเนี้ย
พี่ว่าพี่เคยกินแล้วนะ
เออใช่เฮ้ยอันนี้มาจากฮังการี ฮังการี
อ่านตรงนั้นเหรอ
นี่ไง Product of
อืมภาษาอังกฤษเป๊ะ
Hungary
อันนี้เท่าไหร่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของเธอเท่าไหร่
อันนี้อ่ะอันนี้อ่อนกว่าละมั้งเนี่ย เท่าไหร่นะ
ใช่เลย
นี่ไงแปดจุดห้าเออ
เอ้า
อันเนี้ยดื่มง่ายกว่า
เนี่ยมันแรงอันเนี้ยมันแรงมีหน้าพี่ไปเร็ว
อืม อืม
กินปุ๊บไปเลย
เออเหมือนชามใหญ่มากเลยเนาะ แต่ชาม
กินเมื่อไหร่จะยุบสักทีวะเนี่ย
เออ no ไม่ยุบสักทีเราสองคน
เดี๋ยวชามเบลชามเบลเลอร์
อุ้ยไหนอะชามเบลเลอร์เอากินโชว์หน่อยสิมีคนอยากให้กินโชว์
อืม
อร่อยหรือเปล่านี่ฝีมือพี่เองนะวันนี้ไม่ได้โทรถามพี่นะนี่พี่ทำเองนะเนี่ย
อืม จ้าจ้า กินไข่แล้วกันนะ
ไข่
กินไข่โชว์
อันนี้ไข่นกกระทาไข่ไข่นกกระทาเนาะ อันนี้เอ่อซื้อมาเป็นกระป๋องเนาะ
อืม
เฮ้ยแต่
กระป๋องก็อร่อยเหมือนกัน
แต่แต่บีก็กลัวพี่กลัวมันเป็นแบบไอ้เนี่ยอะไรนะ
อ่ะ
แบบของจีนอะ
อ่ะของจีน
เออแบบ
อ๋อไข่ปลอมเนี่ย
ไข่ปลอมใช่บีกินทีไรบีก็แบบปลอมเปล่าวะ
ไม่หรอก มันรสชาติมันจะต่างเป็นยังไงว่าเวลาไข่ปลอมมาไปดูดิ
บีพี่ปา บีได้พิสูจน์ด้วยนะบีกลัวไอ้ไอ้ที่ไอ้
อ่า
ขาวๆอ่ะมันเป็นไอ้เนี่ยเป็นพลาสติกอ่ะไม่รู้อ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยหมูสาหร่ายบีทำเองแต่ว่าไม่มีสาหร่ายนะ หม้อสุกี้ดู เฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า
อืม
มันไม่ร้อนอ่ะงงอ่ะ
มันอืดมาก
ต้องต้มเตาแก๊สอ่ะแล้วก็เอามาอุ่นตรงเนี้ย
มือไม่ร้อนเลย มันเหมือนจะระอุแต่ก้นก้นเนาะแต่ต้องคนมันหรือเปล่าวะ
อาจจะใช่นะพี่เดี๋ยวนะ อุ้ยแต่มันร้อนเลยนะ
ร้อนอ่ะมันร้อนแต่มันก็ควรจะเดือดบ้าง หรือมันยังไม่โมโห
มันไม่ <laughs> มันต้องโดนทุบของใหม่ค่ะ สามีเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่ซื้อมาหลายวันแล้วพูดถึงอะ สำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะ <laughs> บอก
จ้า งานเปียร์แชร์
อะไรนะ
งานเปียร์แชร์ไง ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
พบปะสังสรรค์
เอาพ่อป่าสังสรรค์
อืม อืม ลืมเลย เบนว่าจะให้ทุกคนดูนี่เดี๋ยวนะ ให้พี่ปากินโชว์ไปก่อนนะ
อืมกินโชว์
เออ นี่ ง่ายมากเลยอ่ะพี่
เอ้ยพี่เหรอกะ
ใช่ อันนี้มันเป็นเอ่อ โอเมนาเก้ารับไปสโตส นี่ไง บ้านเราเรียกว่าพายป่ะพี่พายเนาะ
พายอะไรบ้านเราก็เรียกพาย
พายแอปเปิลอะ
พายเปิ้ล
แต่ว่าเดี๋ยวบีจะทำไอ้ วิสปาเกอร์มาละวิปครีมเหรอเออ
อืม หรือกินกับไอศครีมก็ได้
เออใช่แต่ว่าบีไม่มีไอศครีมไง อืม ทำเป็นอะไร หมูสาหร่ายค่ะ บายบี แล้วก็มี
เพื่อนเมื่อไหร่จะมาปะ
เพื่อนของสายหาที่จอดรถไม่เจอ
โอ้ย
หาบ้านบีไม่เจอ
เออ
หาบ้านบีไม่เจอโอ้ย
อืม
เรียนหมดแล้ว เดือนหน้าจะบ้านใครเนาะ
เออบ้านไอ้เมย์แหละเบยแต่เมย์มันบอกว่า ขอ ผัวยังอยู่ไม่ใช่เหรอเดือนหน้าผัวอยู่ปะ
ไม่รู้อะ
ขอขอย้ายไปละระเบียงตัวละ ก็เลยออกไอเดียว่าไปร้านพี่เมย์ดีกว่า ไปกิน
อ้าวเหรอ
ไม่พูดถึง
ทำไมบีไม่รู้อะ
ฮะไม่ใช่พี่คุยกันเล่นๆกับพี่พาเฉยๆ
อืม
พี่กันคุยรอบนอกเฉย
เฮ้ย ร้านพี่เมย์เหรอเออก็ได้นะ
ๆสมมติว่าหลายคนเนี่ยไม่ต้องสั่งเยอะหรอกเพราะจานแกใหญ่มากอะหนดแกเยอะมาก ก็เราดูเรา
รวมอะนะ
อืมแล้วก็ ใครออกไปก่อนแล้วก็มาเคลียร์กันหารทีหลัง
เออนะ
เพราะข้าวมันกู้หลวกับอาหารแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
สั่งมาเอาอย่าง อย่างพอดีสี่ห้าอ่ะสี่ห้าอย่าง
อืม
เพราะวันนั้นเราก็ไม่รู้ว่าใครจะไปบ้างหรือเปล่ามันก็แล้วแต่คนอีกแหละ
อ่า เนี่ยก็จ่ายช่วงนี้แหละสี่สิบห้าสิบ
อืมไม่แพงหรอก
นี่ก็ประมาณเนี้ยพี่ปานี่ก็สี่สิบห้าสิบนะเนี่ย
ก็ไม่แพงหรอ
อืม บีก็บอกพี่บอกบีก็บอกพี่บอกว่าพี่เดี๋ยวเนาะเราปัญหานี้เข้าใจของของพี่กุ้ง <laughs> ยังบอกเนี่ยก็ประมาณนี้แหละทำกินกัน
ไม่เที่ยวเที่ยวเที่ยวเนี้ยรอบนี้คือให้มันหมุนเวียนให้มันหมดคือถ้าสมมติว่าเที่ยวหน้าเริ่มใหม่อ่ะ
อืมเออใช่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 
ไปเลยแล้วแล้วเวียนตัวละเลยไม่ต้องไปบ้านละ
อืม
ขี้เกียจ เกียจเก็บถ้วยเก็บชาม
ขนาดมีเครื่องล้างจานยังขี้เกียจ
มันก็ขี้เกียจอยู่ดีอะบีมันไม่ใช่ว่าจะใส่ถ้วยแล้วก็เนี่ยมันก็อย่างอื่นเนาะ
เออใช่อืมใช่ เฮ้ยสรุปเพื่อนเราก็ยังไม่มากัน เซ็งเนาะ อืม ก็มีเราสองคนค่ะ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ เนี่ยค่ะอาทิตย์หน้าพี่เขาไม่มีเอ่อวันหยุดเนาะไม่มี holiday ไปทำงาน
เซ็งเป็ด
เซ็งเป็ดแต่ดีค่ะทุกคนมีทำมีการมีงานทำหมดเลยพี่เขาก็ได้งานประจำทำ เยี่ยมมาก คนไทยขยันนะเนาะ
อืม
ทำไงได้ <laughs> ทำไงได้ ขยัน เดี๋ยวรอเพื่อนกลุ่มหนึ่งมาก่อน
เขาจะเล่นธรรมชาติ
มาต่อกันเลยค่ะนี่ไงเพื่อนมาแล้ว
แล้ว ไม่ไม่ไม่กินข้าวโพดแล้ว
คนนี้ คนนี้นักออกกำลังกายตัวยงค่ะทุกวันเลยดูกล้าม กล้ามเป็นมัดมัดแต่นมหาย
กล้ามขึ้นน้ำเฮีย
คนนู้นมาอยู่ฟินแลนด์แล้ว
อยู่จนเทา
เอ่อ เมื่อละคะเอ่อเศร้าห้าปี
เอ้ยกาเบาบาป
นี่โอเล่วีสโตสตา
สิบห้าปี
จ้า
อุ้ยห่อนนะไอเดียว
แล้วก็คนนี้ก็อันนี้นักชิม
น่ารัก เออ
นักชิมนี่เสื้อดำๆเนี่ย
เออก้มหน้าก้มตา
ก้มหน้าก้มตาอันนี้นักก้มหน้าก้มตา
คือกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
โอเคสุขสันต์วันอาทิตย์นะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย นู่นนะลิง